คนที่ว่าคนอื่นโง่ บุคคลนั้นย่อมโง่ยิ่งกว่า คนที่ว่าคนอื่นฉลาด บุคคลนั้นคือผู้ฉลาดอย่างแท้จริง ฉลาดแต่เข้าข้างคนผิดชีวิตก็บัดซบ ฉลาดแต่เข้ากับใครไม่ได้ชีวิตก็ไร้ประโยชน์ ฉลาดแต่ขาดคุณธรรมชีวิตก็ไม่มีวันเจริญ คนที่ฉลาดอย่างแท้จริง จะไม่มีวันทำสิบสองสิ่งนี้เด็ดขาด หนึ่ง หนีปัญหา ทุกคนต่างก็มีปัญหาในชีวิตกันทั้งนั้น ปัญหาบางอย่างอาจดูเหมือนแก้ยาก ยากจนบางคนท้อและใช้วิธีหนีปัญหา แต่ถ้าว่าคนฉลาดจะไม่เคยคิดหนีปัญหา มีแต่จะหาทางแก้ไข คนฉลาดจะเชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ถ้าไม่ยอมแพ้เสียก่อน สอง รอคอยโชควาสนา มีแต่คนโง่และคนเกียจคร้านเท่านั้น ที่เอาแต่นั่งและนอนคอยโชคลาภวาสนา เพราะคนฉลาดไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ คนฉลาดจะใช้สมองและสองมือของตัวเอง เพื่อนำพาชีวิตไปสู่จุดหมาย ด้วยความสามารถ ความพยายาม และความขยันหมั่นเพียรของตัวเอง สาม ปล่อยเวลาให้ผ่านไป เวลาเป็นของมีค่า ถ้าผ่านไปแล้วก็ไม่อาจหวนคืนได้ คนฉลาดจะไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ จะใช้เวลาทุกนาทีอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการใช้ชีวิต ก็ต้องบริหารจัดการเวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สี่ ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว คนฉลาดจะรู้ดีว่า พวกชาล้นถ้วย หรือคนที่ชอบทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนั้น เป็นคนที่เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง ทำให้หมดโอกาสที่จะได้พบกับสิ่งใหม่ๆ และสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต คนที่ฉลาดจริง จึงมักทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว เพื่อให้มีพื้นที่เหลือไว้สำหรับความรู้ใหม่ๆที่จะเติมเข้ามา จะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ห้า ชอบพึ่งพาคนอื่น การพึ่งพาอาศัยคนอื่นอยู่ตลอดเวลา โดยไม่พยายามพึ่งตัวเองก่อนนั้น เป็นสิ่งที่คนฉลาดไม่ทำอย่างแน่นอน เพราะมันทำให้ดูเหมือนคนไร้ความสามารถ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือพุทธสุภาษิตที่เหล่าคนฉลาดจำขึ้นใจ และใช้เป็นคาถาสู่ความสำเร็จในชีวิต หก มองข้ามการประหยัดเงิน การดูแลเรื่องการเงิน โดยหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันนั้น เป็นหนึ่งในคุณสมบัติอันดีเยี่ยมของคนฉลาด ซึ่งไม่เคยมองข้ามเรื่องของการประหยัดเงิน ไม่ว่าจะเป็นการปิดไฟทุกดวงที่ไม่ใช้ การเลือกใช้หลอดประหยัดพลังงาน และการซื้อของใช้ตอนลดราคา เพราะสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันจะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าสตางค์ได้อย่างแน่นอน เจ็ด โฟกัสสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ที่คนเราไม่อาจควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นการจราจรที่ติดขัด การเจอคนอารมณ์เหวี่ยงวีน หรือไม่ก็รถเสียกลางทาง สิ่งเหล่านี้อาจทำให้รู้สึกหงุดหงิดและอารมณ์เสียได้ง่าย เมื่อคนฉลาดเจอเหตุการณ์เหล่านี้จะตั้งสติ และเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้น อย่างการควบคุมจิตใจตัวเอง เพื่อทำให้จิตใจสงบและเย็นลง แปด ขาดความรับผิดชอบ สิ่งที่คนฉลาดมีต่างจากคนอื่นคือความรับผิดชอบ เพราะไม่ว่าจะทำสิ่งใด หากรู้จักบริหารจัดการให้ดีและมีความรับผิดชอบ มันจะทำให้มีความสุข ทั้งเรื่องการงาน การเงินและความรัก เก้า จมอยู่กับอดีตที่เลวร้าย คนทั่วไปมักฝังใจอยู่กับอดีตที่เลวร้าย แต่คนฉลาดจะก้าวข้ามไป จะไม่ยอมเสียเวลาจมอยู่กับอดีตที่แก้ไขอะไรไม่ได้ จะรู้จักใช้มันให้เป็นบทเรียนเพื่อจะไม่ทำซ้ำอีก สิบ สร้างศัตรูรอบด้าน คนฉลาดจะตระหนักรู้ดีว่าการมีมิตรย่อมดีกว่ามีศัตรู เพราะมิตรจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอ ขณะที่ศัตรูจะคอยปองร้ายอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น คนฉลาดจึงเลือกวิธีเพิ่มมิตรแทนการสร้างศัตรู สิบเอ็ด มองเฉพาะผลลัพธ์ที่เป็นตัวเงิน คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อหวังจะได้เงินมากๆ ยิ่งงานสบายและได้เงินมากก็ยิ่งอยากทำแม้จะไม่ชอบ แต่คนฉลาดไม่ได้คิดแค่นี้ ไม่ได้มองเฉพาะผลลัพธ์ที่เป็นตัวเงินเท่านั้น แต่มองรวมไปถึงความสุขที่เกิดจากการทำงานด้วย สิบสอง เสียกำลังใจ เคยมีคนบอกว่า เสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียกำลังใจ คนฉลาดจะไม่มัวร้องไห้และเสียกำลังใจ ในความผิดพลาดเวลาที่เดินไปข้างหน้าแล้วสะดุดหกล้ม มีแต่จะรีบลุกขึ้นทันที แล้วเดินหน้าสู่จุดหมายด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม แท้จริงแล้ว คนฉลาดไม่ได้วัดกันที่ ไอ คิว หรือเชาวปัญญาสูงเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมี อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์ควบคู่กันไปด้วย คนฉลาดที่มีทั้ง ไอ คิว และ อี คิว จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน จะเห็นอกเห็นใจคนอื่น และเห็นคุณค่าสิ่งดีๆในชีวิต สามารถรับรู้และเข้าใจอารมณ์ของตนเองและคนอื่น รวมทั้งควบคุมและปรับตัวให้เหมาะสมกับทุกเหตุการณ์ได้ ที่สำคัญ บรรดาคนฉลาดที่แท้จริงจะมองว่าตัวเองไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่เป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆของกลไกในโลกใบนี้เท่านั้น ขอบคุณที่มาของคลิปดีๆ แปะไว้ใต้ลิงก์ให้แล้ว ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ